สวัสดี ผู้ที่มีบุญวาสนา วันนี้เราจะมาเปิดชะตาของผู้ที่ถูกลิขิตให้กลายเป็นเศรษฐี เช็คดวงกันครับ ว่าดวงของคุณมีพลังงานดวงเศรษฐีไหม ใช่แล้วครับ ถ้าคุณกดเข้ามาดูคลิปนี้ หรือเลื่อนมาดูคลิปนี้ ดวงคุณคือดวงเศรษฐีอย่างแน่นอน พลังงานดีๆทุกอย่างจะส่งให้คุณ เป็นดวงเศรษฐีที่มีโชคลาภเต็มไปด้วยเงินทอง คอมเมนต์น้อมรับคำทำนายเปิดดวงดูดวงเศรษฐีกันครับ กับช่อง เจ็ดแปดเก้า ดูดวงกับอาจารย์สมเกียรติ มาดูคำทำนายกันครับ วันนี้เราจะมาเปิดชะตาของผู้ที่มีวาสนาจะกลายเป็นเศรษฐี ชะตานี้บ่งบอกถึงพลังแห่งความมั่งคั่ง ที่โอบล้อมตัวคุณมาตั้งแต่เกิด คุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆ ล้มแล้วลุกได้เร็ว ใจเต็มไปด้วยไฟแห่งความพยายาม แม้ในยามที่ทุกอย่างดูมืดมน คุณยังมองเห็นแสงแห่งความหวังเสมอ นี่คือพลังที่ทำให้คุณแตกต่างจากคนทั่วไป ในจิตใต้สำนึก คุณไม่ยอมอยู่ในความจน คุณอยากเป็นเจ้าของชีวิต อยากมีอิสรภาพทางการเงิน และความคิดนี้เองที่ผลักดันให้คุณลงมือทำจริง ไม่ใช่แค่เพ้อฝัน ดวงชะตาของคุณมีดาวการเงินที่ส่องสว่าง คุณไม่เพียงแต่หาเงินได้ แต่ยังรู้จักเก็บออมและต่อยอดให้เงินทำงานแทน นี่คือเคล็ดลับสำคัญของผู้มั่งคั่ง คุณมีเสน่ห์ทางการเงิน ผู้คนอยากร่วมงาน อยากสนับสนุน คำพูดของคุณมีพลัง โน้มน้าวใจคนได้ง่ายและคุณก็มีดวงผู้นำ สามารถสร้างทีมและพาทุกคนก้าวไปสู่ความสำเร็จ ชะตาชี้ชัดว่า คุณจะร่ำรวยจากสองมือของตัวเอง จากความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่เหมือนใคร ไอเดียของคุณคือทองคำ และทองคำนั้นจะเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินจริงในไม่ช้า บุญเก่าของคุณหนุนหลังเสมอแต่สิ่งที่จะทำให้คุณมั่งคั่งยิ่งกว่า คือบุญใหม่ที่คุณสร้าง ยิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งช่วย ยิ่งรวย จักรวาลตอบแทนคุณในแบบที่คุณคาดไม่ถึง คุณมีดวงด้านอสังหาริมทรัพย์และทรัพย์สินใหญ่ บ้านที่ดิน การลงทุนระยะยาวจะกลายเป็นขุมทรัพย์ อายุยิ่งมาก ทรัพย์สินยิ่งงอกเงย โดยเฉพาะช่วงอายุ สามสิบห้าถึงห้าสิบ ปี คือจุดพีคแห่งความมั่งคั่ง คุณยังมีดวงด้านการค้าขาย การเดินทางและต่างประเทศ สิ่งเหล่านี้จะเป็นสะพานเชื่อมเงินทองเข้าสู่ชีวิตคุณ คุณเป็นแม่เหล็กดึงดูดโชคลาภ ดึงดูดผู้คน ดึงดูดโอกาส แม้โลกจะทดสอบคุณหลายครั้ง แต่ทุกครั้งคุณก็ผ่านมันไปได้ คุณเก็บบทเรียนจากความล้มเหลว แล้วเปลี่ยนเป็นพลังในการก้าวต่อ นี่คือสิ่งที่ทำให้คุณแตกต่าง และทำให้คุณก้าวขึ้นสู่เป็นเศรษฐี เส้นทางของคุณชัดเจนแล้ว เหลือเพียงการเดินต่อไปด้วยความมั่นใจ ทุกย่างก้าวคือการสร้างอนาคตใหม่ที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ จงเชื่อมั่นในตัวเอง เพราะจักรวาลกำลังส่งสัญญาณแห่งความร่ำรวยมาหาคุณ และคุณคือเศรษฐีคนต่อไปอย่างแน่นอน ชะตาของคุณเป็นชะตาที่ไม่ธรรมดา ตั้งแต่กำเนิดมีแสงแห่งวาสนาส่องประกาย แม้จะเดินผ่านเส้นทางที่เต็มไปด้วยบททดสอบ แต่ทุกอุปสรรคล้วนกลายเป็นบันไดพาคุณก้าวขึ้นสูง คุณเป็นคนที่มีใจนักสู้ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ในสายตาคนอื่น คุณอาจดูเข้มแข็ง แต่ในใจลึกๆ คุณคือคนที่อ่อนไหว และมีหัวใจยิ่งใหญ่ หัวใจที่พร้อมจะฝัน พร้อมจะสู้เพื่อสร้างชีวิตที่มั่งคั่ง ดาวการเงินของคุณส่องสว่างอย่างต่อเนื่อง คุณไม่เพียงแต่ผู้แสวงหาเงิน แต่คุณคือผู้สร้างเงิน ทุกสิ่งที่คุณลงแรงลงใจมักก่อให้เกิดผลลัพธ์งดงาม ราวกับจักรวาลคอยเปิดทางให้ คุณเป็นคนที่ดึงดูดผู้คน น้ำเสียงและรอยยิ้มของคุณทำให้ผู้คนอยากเข้ามาใกล้ ความจริงใจที่คุณมอบให้ทำให้คนพร้อมจะสนับสนุน นี่คือเสน่ห์ลับที่พาเงินทองเข้ามาโดยไม่รู้ตัว พื้นดวงบ่งบอกถึงการลงทุนและการค้าขาย คุณไม่หยุดเพียงการทำงานธรรมดา แต่คุณใฝ่หาความมั่นคงระยะยาว ที่ดิน บ้าน ธุรกิจ ล้วนเป็นประตูสู่ความร่ำรวยของคุณ ยิ่งคุณอายุมากขึ้น โชคลาภยิ่งหลั่งไหลเข้ามา โดยเฉพาะช่วงวัยกลางคนขึ้นไป เส้นทางเศรษฐีจะชัดเจนอย่างยิ่ง คุณยังมีบุญเก่าคอยเกื้อหนุน และเมื่อคุณยังคงสร้างบุญใหม่ต่อเนื่อง สิ่งดีๆจะหวนกลับมาเป็นทรัพย์สินมหาศาล ยิ่งคุณแบ่งปันมากเท่าไหร่ จักรวาลยิ่งส่งคืนกลับมาหลายเท่า อย่าลืมว่าความมั่งคั่งของคุณไม่ได้เกิดจากโชคเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ ความคิดที่สร้างสรรค์ และการลงมือทำอย่างไม่หยุดยั้ง เส้นทางเศรษฐีของคุณกำลังค่อยๆก่อตัวขึ้น ทุกก้าวที่คุณเดินล้วนพาเข้าใกล้ความอุดมสมบูรณ์ คุณกำลังสร้างอนาคตใหม่ที่เต็มไปด้วยทรัพย์สิน ความสุข และอิสรภาพ จงเชื่อเถิด เพราะคุณคือหนึ่งในผู้ถูกลิขิตให้มั่งคั่ง คุณคือเศรษฐีที่กำลังจะถือกำเนิดขึ้นจริงบนโลกใบนี้ ชะตาของคุณเต็มไปด้วยพลังที่ไม่เหมือนใคร คุณอาจเคยผ่านความลำบาก ความเหน็ดเหนื่อย แต่แท้จริงแล้ว สิ่งเหล่านั้นคือบทเรียนล้ำค่า ที่ถูกวางไว้เพื่อหล่อหลอมให้คุณแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิม คุณเป็นคนที่มีสายตาแหลมคม มองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองข้าม และคุณไม่ลังเลที่จะก้าวเข้าไปคว้ามัน นี่คือพรสวรรค์ที่ทำให้คุณแตกต่าง ในจิตใต้สำนึก คุณมีอิสรภาพทางการเงิน คุณไม่อยากเป็นเพียงผู้ตาม แต่ต้องการเป็นเจ้าของชีวิต และเพราะความเชื่อมั่นในตัวเองนี่แหละ จักรวาลจึงดึงดูดโอกาสใหม่ๆเข้ามาไม่ขาดสาย คุณมีดวงด้านการเจรจาและเครือข่าย คำพูดของคุณมีพลัง สร้างแรงศรัทธาให้ผู้คน สิ่งนี้ทำให้คุณได้รับความไว้วางใจ และเปลี่ยนความไว้ใจนั้นเป็นความมั่งคั่งและความมั่งคั่ง ดาวการเงินของคุณสัมพันธ์กับดาวแห่งความพยายาม หมายความว่าคุณรวยได้ด้วยแรงกายแรงใจของตนเอง ไม่ใช่โชคที่ประเคนมา แต่มาจากหยาดเหงื่อและสมองที่เฉียบแหลม คุณยังมีเสน่ห์ที่มองไม่เห็น เสน่ห์ที่ดึงดูดทั้งผู้คนและทรัพย์สิน ใครที่ได้ใกล้ชิดคุณ มักอยากช่วยเหลือ สนับสนุน สิ่งนี้ทำให้เส้นทางชีวิตของคุณเต็มไปด้วยผู้เกื้อหนุนเสมอ ผืนดวงยังบ่งบอกว่า คุณจะมีโชคด้านทรัพย์สินระยะยาว บ้านที่ดิน ธุรกิจจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อถึงวัยกลางคน ความมั่งคั่งจะพุ่งขึ้นอย่างชัดเจน คุณมีบุญเก่าคอยเกื้อหนุน และเมื่อคุณยังคงทำบุญใหม่อยู่เสมอ จักรวาลจะส่งคืนโอกาสและโชคลาภที่มากกว่าเดิม ยิ่งคุณให้มาก ยิ่งจักรวาลจะให้คุณมากขึ้นหลายเท่า เส้นทางเศรษฐีของคุณย่อมจะต้องแน่นอน ทุกความพยายาม ทุกการเรียนรู้ ทุกแรงใจกำลังสร้างอนาคตที่เต็มไปด้วยความสำเร็จ ความสุข